โอ้โฮ รู้สึกว่า ดู เจเจจะกินดีนะครับ โดยเฉพาะหญ้ายอดเนี่ย อืม เก็บกินดีมากเลยด้วย หญ้าดำหรือเปล่า อื้อ อื้อ ดู เจ้ลำพูนครับ เต็มที่เลย อืม เต็มไม้เต็มมือดูอะ เจ้ มันอร่อยขนาดนั้นเลยบ่เจ้ มันแซ่บหลายตั่ว อร่อยดีมีประโยชน์ อื้อฮือ ดูครับ คำโปม คำโปมเป็นภาษาอีสานก็คือคำใหญ่แท้ โอ้โฮ รู้สึกกินการกินครับ ไม่ค่อยเลือกเลยนะ ดูอะ มันคือหญ้าอะไรอะ เออ อืม อะไรครับเนี่ย อร่อยไหมครับเนี่ย หน้าเขียวๆสด <chuckles> การปลูกเนเปียได้หญ้าอันนี้แทนนะ หญ้าธรรมชาตินะ ดอกหญ้าไม่ค่อยกินนะ ดู อืม เอฟ ซี บอกว่าอยากฟังประวัติไพฑูรย์นะครับ ส่วนบัวบานเนี่ยตอนกลางวันกินหมดแล้วนะ หญ้ากินกลางวันหมดแล้ว วันนี้ลงสับปะรดเพิ่มนะฮะ ลงสับปะรดเพิ่มเป็น เอ่อ กี่บาทนะ ตอนแรกลงไว้อาทิตย์ละ เอ้ย ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนนั่นหมื่นสองครับ แต่ก็ลงเป็นแค่หก หกล้อ นะฮะ ผมมาทันอยู่ครับ แต่พี่แกขี่รถคันสีดำออกไป <laughs> ซิ่งมาแล้ว วันนี้ไม่ ไม่เป็นวิญญาณครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้นานมันเป็นวิญญาณสับปะรด แต่ถ้าลง หกพัน ปีเดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่รถ ให้ช้างหกเชือกได้กิน อร่อยไหมลูก ไม่แห้งนะครับ กำลังพอดี อืม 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 แต่ผมชอบ ชอบเจ้แพรพูนกับเจ้ลำพูนมากครับ เขากินหญ้าได้แบบ แซ่บนัวมาก ดูฮะ อืม ส่วนใหญ่จะชอบกินดอกหญ้า เจ้เขาจะดูชอบกินไอ้หญ้าที่มันมีดอกเหมือนหญ้าไม้กวาดเลย อืม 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 อร่อยไหม ได้ครับ คุณแผนแสนบัวบาน เอฟ ซี เหมือนผม ผมเคยเคี้ยวหญ้าดูนะ มันขมๆ มันไม่อร่อยหรอกครับ นอกจากอ้อยกับ ไอ้ชื่นโยนอะไรอะ ชื่นโยนสับปะรดมาให้แล้ว อืม ชื่นบอกวิญญาณสับปะรด บัวบานกินได้อยู่นะ คือพัทยากับชัยภูมิราคาก็ต่างกันประมาณ สามพัน พันห้า นะครับ ต่อ อยู่ที่พัทยาต้นใหญ่สวยกว่า อยู่ที่ชัยภูมิก็ต้นเล็ก ใครสอนให้เคี้ยว ไม่ได้เคี้ยวกัดกินชิมไม่ใช่ครับ อืม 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 มันเป็นยังไง มันมีต้นข้าวด้วยใช่ไหมเจ้ โอ้ เจ้กินดีมาก แอม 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 อร่อยดี มีประโยชน์ กลิ่นมันยังไงฮะ ช้าง ช้างซุ้มนี้ กลมสุดไม่ใช่บัวบานนะครับ กลมสุดก็คือ เจเจครับ Hi everyone กลมสุดก็คือเจเจนะ อืม
เพิ่งยักเทื่อแต่ว่า
มันได้เก่ายังลุง
ยัง
อีกเที่ยเดียวมื้ออื่น
แปด แปดเทื่อแปดเทื่อ
เก่าครับ
ต่อเนาะ
กะ
แล้วเนี่ยคือเดือนนึง
ขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวสิย่อมันละมือมือนะ
คือบ่เอาไปใช้เลยซั่น
เดี๋ยวไว้ก่อนมันพักจะเข้าก่อน จะติดก่อน
อืม
เอาโดงๆให้บ้องหนึ่งดู
มันไหลบ่ครับ
ยัง
สิได้
เศร้าน้อยๆ
ให้เงินเพิ่นทีเดียวเลยนะ
ฮะ
สิได้ให้เพิ่นเซิงทีเดียวเลย
เดี๋ยวสิอัดงาไว้เลยเดี๋ยวนี้ขึ้นเมื่อไป
เอ้อ ดีเลยครับ อัดไปเลยครับพี่น้อง
เนาะ
อัดไปเลย กินไว้หลายหลายโลด
งานั่นเอาไว้กิน
กินบ่กินก็ช่างมัน
เฮ้ยเดี๋ยวกินอะไร
นี่นะครับ
โอ้เครื่องดีสร้างจริง
เซิงดี
สุดยอดเนาะ
เซิงดีอยู่คันตัวเมียมันนิ่ง
ฮะ
เซิงดีอยู่คันตัวเมียนิ่ง
เออตัวต้องว่าตัวเมียมันมันจะเฮ็ดตัวเมียเด้อ
แม่นครับ นี่ครับ ไม่มีใครกลมไปกว่านี้นะ
เฮ็ดแล้วน้ำออกหลายคน ถ้าน้ำบ่ออกนี่หมายความว่าบ่ต้องติดนี่น้ำไหลออกอู้ ติดแล้ว
อืม ตัวนี้นะ
ฮะ
ลำพูนน่ะ คืออยู่
อันนี้น้ำออกโอ้
อุ๊ย
มันบ่มันบ่อมน้ำมัน
ไม่ลดหรอกครับ ก็อยู่ในนี้แหละ เอาให้ค่อย ๆ เห็นเขากินอ้วนดีก็มีความสุขแล้ว
เฮ็ดแต่เราอัดต้นจัง
ลุกขึ้นมา แก้วอยู่ไหม
โอ้ยงามครับผม
เฮ้ย
เกี่ยวข้าวเดียวโอ้
หลายวะ
โอ้ยหลายครับ
เป็น
เป็นเดือนก็บ่เบิดหรอก
เป็นปีแล้วมันเบิดวะคิดว่า
เห็นหน้าไปเกี่ยวให้กล้วยว่าซั่น
เสก
เออเสกเกี่ยวกล้วย
เห็นอยู่ครับ
กินดีแล้วกล้วยเนาะ
อืม
ข้าวเดียวเกี่ยวบ่ฮอดนั่นครึ่งชั่วโมงไป
แต่มันสิยากหม้องทางมันไกลอะ
เออแบกขึ้นหน่อยนึง
อันนี้ก็ถิ้มไว้จั่งซี้ซุมื้อได้เลยลุง
ครับ
ถิ้มไว้จั่งซี้แหละ
ก็ยังสี่ชั่วโมง
ครับ ดีแล้วครับ
แต่ว่าตัวเก่ามันเน่าโพดมันบ่กิน
แม่น
เออ
อันนั้นสั่งมารถหนึ่งเดะ
โอ้
อันนี้สั่งครึ่งรถเอา อันนั้นสั่งไว้รถหนึ่งเลยมันเลยเน่า
เอาให้ตู้มัน
กินดีนะ
ดีอย่างเนาะ
มีคะแนนมาส่งครับครูบา
อะไรครับ
มีคะแนนมาส่ง
โอ้ คะแนนอะไรครับ
วันเกิดเมื่อวานครับวันเกิดแสนคูณ
โอ้ บ่ได้ไป บ่ได้ไป
ว่าได้ไปไปจะสร้าง
ไม่ได้ค่ะ
นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวควานรับแทน
ควานรับแทนครับ
เออ
อันนี้ควานควานใช่ไหม
เอ๊ะห่วยแล้ว
เสียงแล้ว
เสียงแล้วนะคะ
ทำเสียงแล้ว
บ้านนะฮะเอฟ
ป้าจะจีจีจะหยางามเถอะ
ซี
เข่าบ่หรือหยา
เออ ผมปลูกเนเปียแต่ได้หญ้านี่ครับ
อ๋อ
เห็นอยู่เดียวกับไปคือบ่เห็นหยา
อุ้ยว่าอยู่หนาอยู่
เออ
โอ้ยเจ
มัน คิดว่ามันสิงามไหม มันอันนี้น้ำเนาะ
แสดงว่าคุณบ่ทันหยามุน
แม่น
อ่า ยังบ่ทัน
เขาต้องไว้ให้
มันโซนน้ำนั่นล่ะ
โอ้โหเจกินอร่อยเลย
อืม หญ้าก็วันละเท่านี้อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปบ้านเองต่อ
คัดจมูกแล้ว
ผู้บ่าวบัวเลยอยู่นี่
<chuckles> ใช่ครับ รู้สึกว่า สาว ๆ จะไม่ชอบกินสับปะรดนะ ก็เล่นกิน หญ้าหมดไปก่อนเนี่ย ช้างชอบกินหญ้าครับผม สับปะรดเป็นแค่อาหารเสริมครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่กินสับปะรดก็ได้ครับ กินแค่หญ้า นะฮะ เจ๊ละพูนไปมาหาแฟนมาแล้วครับ ได้แปดครั้งละ พรุ่งนี้ก็ครั้งที่เก้า นะครับ ส่วนมากก็เจ๊ เจ๊ไพบูลย์ ทีนี้ไพบูลย์ก็จะเป็นการผสมพันธุ์ใน สามตัวแหละ สามหมื่นแหละ เอฟ ซี หนุ่ม surin มาโตโต้ แล้วก็เอามาใส่ดอยละ สามารถผสมพันธุ์ยากครับช้าง บางทีที่ผมชอบพูดไปอะ บางที จับไม่ถูกว่า เป็นสัตว์ตอนไหนอะ ปีหนึ่งช้างขึ้นสามครั้ง สามครั้ง ครั้งละสามวัน เรามีโอกาสแค่ เก้าวันนะ ตามทฤษฎีนะที่หมอพูด